สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับผม มาติดตามผลงานของพวกเราช่วงบ่ายโมงครับ กินข้าวเสร็จก็ลงเลยครับ กับหน่วยที่ 1 ของเราอาจารย์เจตครับผม กับพิกัดที่บ้านจะเนียง ตำบลสูงเนิน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม กับแปลงของท่านอริยศักดิ์ครับผม หรือพี่บีครับผม เจ้าของแปลงบ้านสูงเนินครับผม ครัวเรือนบ้าน เจ้าของแปลงบ้านจะเนียงครับ ตำบลสูงเนิน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ผม รวดเร็วทันใจครับผม กับฝีมือ control ของอาจารย์เจตเรสซิ่งครับ รวดเร็วทันใจจริงๆครับเนาะ สมกับชื่อเจตเรสซิ่งครับผม ลงชั้น 2 ก่อนเที่ยงนิดหน่อย ทำงานไม่ถึง 4 ชั่วโมงครับ จบแล้วครับ ใกล้จะจบแล้วครับ บ่อที่ 2 ชั้นที่ 2 ครับผม มันต้องอย่างนี้ครับผมเนาะ เห็นช่วงเช้าทุลักทุเลกับน้ำเหลือเกิน แต่บรรยากาศนี่ไม่เอื้อเลยครับผม ไม่แน่ครับผม ช่วงเย็นนี้ครับผม แต่ว่าของพวกเราเสร็จทันก่อนแน่นอนครับผม กับการทำโคกหนองนา การขุดลงชั้น 2 ของบ่อที่ 2 ของพวกเรา อีกไม่เกินชั่วโมงครับ จบแน่นอนครับบ่อนี้ แล้วขึ้นมาเคลียร์ริ่งข้างบนครับวันนี้ พรุ่งนี้ก็ขุดคลองไส้ไก่ครับ ก็น่าจะจบเรียบร้อยครับพรุ่งนี้ วันจันทร์จะได้ย้ายครับผมเนาะพรุ่งนี้จะเอาให้จบครับผมกับคลองไส้ไก่แล้วก็ clearing พื้นที่ทั้งหมดครับของโคกหนองนาโมเดลบ่อที่2ของเรา บ่อนี้ความลึกอยู่ที่7 เมตรครับ ความลาดเอียง45 องศาครับ เขาให้ทิ้ง berm อยู่ที่3.50 เมตรแล้วก็ เจาะลงมาอีกแต่ไม่ได้ครับผม โอ้บ่อนี่6 เมตรครับโทษครับแต่ว่าอาจารย์เจตนี่เจาะสลึกเลยครับผม ผมว่าบ่อนี้เกินแน่นอนครับผม ในโมเดลตัวนี้ความลึกอยู่ที่6 เมตรครับ แต่ของพวกเราน่าจะเจาะเกินไปแล้วล่ะครับ ไม่เป็นไรครับเรื่องความลึก ลึกเกินได้ครับแต่ห้ามขาดครับผม อันนี้คือ เรียกว่างานหลวงก็เป็นอย่างนี้ครับผมลึกได้ห้ามขาดครับเกินได้ห้ามขาดครับ เพราะขาดก็ผิดแบบครับแต่ถ้าเกินไม่เป็นไรครับผมเนาะเพราะว่าลึกเกินนี่ไม่มีปัญหาครับผม นี่ครับผม เจ็ดเรซซิ่งครับทำงานแป๊บเดียวครับเนาะนี่ฮะฝีมือครับดูดินครับสงสารกระจกเหลือเกินครับ ไม่มีน้ำฉีดกระจกครับ ก็ทำงานแบบอึมครึมแล้วนะผมเนาะเนื้อดินติดเต็มหน้ากระจกครับ อีกสักชั่วโมงก็จบแล้วครับบ่อนี้ แล้วก็ขึ้น clearing พื้นที่ครับผมเนาะ clearing พื้นดินครับ clearing เคลียร์ดินข้างๆนี่ครับผมแล้วก็ นะฮะพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ขุดคลองไส้ไก่ครับ คลองไส้ไก่ก็เหลือไม่ยาวครับผมประมาณนี่ฮะ จากตรงนี้ไปครับผมเนาะไปตรงนี้ก็เลี้ยวแวบเลี้ยวซ้ายครับ แล้วไปถึงตรงนู้นครับผมเนาะ ตรงต้นไม้นั่นก็คือจบแล้วครับ ฝั่งนี้ก็จะออกตรงนี้ครับผมเนาะออกตรงนี้แวบไปเนี่ยนี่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 แล้วก็เลี้ยวขวาครับผมถึงตรงนั้นก็คือจบครับผม อันนี้คือคลองไส้ไก่ของท่านครับ แต่ท่านไม่ได้เอาเข้าบ่อครับท่านจะให้วางท่อให้ลงบ่อครับผม ท่านไม่ให้เปิดลงบ่อครับ นี่ฮะ บ่อนี้มีดินมีน้ำซึมอยู่ครับผม น้ำซึมอยู่ครับผมเนี่ยนี่น้ำไหลตาน้ำไหลครับผม ผมว่าอีกสัก ถึงเย็นนี้ก็ น่าจะมีน้ำขังเยอะอยู่ครับผม และยิ่งบ่อแรกบ่อนั้นครับผมน้ำออกสีเขียวเลยครับผม ก็เจอน้ำฝนไหลลงไปครับ สวยงามครับผม นี่ฮะ สมฉายาเจ้าเจเรสซิ่งครับผมทำงานรวดเร็วมากครับ กับโมเดล3ไร่ครับพิกัดที่บ้านจะเนียงครับ ของท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับผม แล้วก็ของพี่บีครับอริยศักดิ์ครับผม นี่ฮะ สวยงามถูกใจท่านครับนี่ครับฝีมืออาจารย์เจเรสซิ่งครับรีดด้วยหลังด้วยข้างๆปุ้งกีครับผม ไม่ต้องใช้วิธีรีดอย่างนี้ครับไม่ต้องใช้ปีกครับผม รีดปื๊ดลงไปเลยครับ ความถนัดต่างกันครับผม นี่ดูฝั่งนี้ฮะ แฝซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ครับแสดงว่าฝีมือนิ่งครับผมเนาะ นี่แค่ได้มวยได้สองนะได้ทั้งซ้ายและขวาครับ นี่ครับมวยมืออาชีพครับผม นี่ฮะ สุดยอดครับผม กับฝีมือเจ้าเจเรซซิ่งครับ ลูบขึ้นครับผม แล้วก็จะแต่งตรงนี้ฮะ ที่จริง งานทำข้าวกวางนาอย่างที่เคยบอกครับเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเรื่องขุดเรื่องเกาอย่างเดียวมันต้องมีการมีเทคนิคในการทำงานครับเนาะต้องลูบต้องคลำต้องแต่ง slope ให้ได้องศาครับเนาะ ของอาจารย์จิตตอนนี้เพิ่งเวลาแค่ บ่ายโมงครึ่งก็จะจบครับแล้วผมเนาะเรื่องบ่อที่2ชั้นที่2ของเรา เร็วสมชื่อครับผม สมฉายาที่เพื่อนๆที่พี่ๆทีมงานของพวกเรา หน่วยงานของเราตั้งไงครับเจเรสซิ่งครับผมกับเจ้า control เจ้า sk200 sm ครับผม นี่ฮะ ทำงานอย่างนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องว่าไม่มีงานทำครับ งานเยอะแยะครับผม พวกเรา พอมีพื้นฐานในการหางานนะครับผมกับงานโคกนางานหลวงงานรัฐครับ นี่ฮะ แต่งขึ้นไปแล้วครับแล้วก็ปั้นคันตรงนี้ครับผมเป็นคันดินข้างบนครับแล้วก็ปั้นอีกครั้งหนึ่งก็คือจบแล้วครับ แล้วก็ดึงดินครับผมทีนี้ก็ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ขุดคลองไส้ไก่ช่วงเช้าครับ ขอวันนี้เคลียร์ริ่งพื้นที่ก่อนครับผม ฝั่งนู้นก็อาจารย์ไม้สายลูกครับเอาสเนียนกิ๊บเลยครับผมเสมอรึบเลยครับผม ฝีมือแล้วก็อาจารย์ไม้สายลูกของพวกเรา ทำงานสะอาดวันนี้น่าจะเกือบจบครับรอบคันบ่อนั้นเพราะว่า ตอนเช้ามาช่วงแค่ช่วงสายๆครับวันนี้5 โมงเช้าแล้วอาจารย์มายังทำงานได้ยังเยอะเลยฮะผม แต่ว่าช่วงบ่ายถึงเย็นนี่ก็คือว่าน่าจะเกือบเสร็จครับบ่อนั้นครับ พรุ่งนี้ยังไงต้องให้จบครับบ่อนี้ครับผมเนาะพรุ่งนี้ต้องให้จบครับทั้งอาจารย์ไม้และก็อาจารย์เจตครับ ต้องจบพร้อมกันนะครับแล้วก็ จะได้ย้ายเจ้าอาจารย์ไม้สายรูปครับผม ไปทำการที่บ้านน้องม่วงครับ ไปช่วยอาจารย์ปอนครับผมอาจารย์ปอนสายจกครับ จกน้ำแตกอยู่คนเดียวครับตอนนี้ เมื่อกี้น้องมากินข้าวไม่พอได้ครึ่งชั่วโมงครับกินกินกินลงทำงานเลย สุดยอดมากครับกับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกน้องนาครับน้องๆทุกคนนี่คือสุดยอดครับ ไม่มีการโอเอลังเลใจครับ กินข้าวกินปลาลุยครับ นี่ฮะ พรุ่งนี้ก็ให้อาจารย์ไม้เคลียร์ทางนี้ให้จบครับ เมื่อรืนก็จะได้ย้ายอาจารย์ใหม่หรือว่าจะย้ายช่วงเย็นพรุ่งนี้ให้อาจารย์ใหม่สายลูกครับ แล้วก็ของเรา ก็จะได้ย้ายไปวันจันทร์ช่วงเช้าครับผมไปบ่อใกล้ๆนี่ครับผมบ้านตะครองใต้ครับน่าจะเดินไปเลยผมเนี่ยเห็นเจ้าของแปลงตรงนี้บอกว่าเดินไปได้เลยใกล้ๆฮะ ประมาณกิโลนึงครับผม ไม่ต้องขึ้นเทรลเลอร์ครับผมเดินไปเลยฮะเขาว่าอยู่ตรงนี้ครับผมเนี่ยอย่างที่มือชี้ไปครับตรงนี้ประมาณกิโลนึงครับเราจะเดินไปเลยครับผมเนาะ ของเราจะเดินไปเลย อาจารย์เจตมีนัดครับ นัดกับคุณหมอครับผมวันจันทร์ ไปฉีดวัคซีนครับ กันโควิด-19 ครับผมเนาะ ฉีดวัคซีนของพวกเราครับวัคซีน มีคิวได้วันจันทร์ครับผมเนาะ ก็จะให้อาจารย์ปลั๊กครับเป็นคนย้ายไปครับผมอาจารย์ปลั๊กสายโหดอีกแล้วครับผม ได้มาเป็นมวยแทนนี่ครับ ถ้าปักบ่อเสร็จก็ให้อาจารย์ปลั๊กแล้วครับลงมือขุดก่อนเลย จะได้ฝึกฝนวิชาไปด้วยครับผมเนาะ เราช่วยกันครับผม ช่วยกันทำงาน แต่ถ้าอาจารย์เจตอยู่ แป๊บเดียวครับจบแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเป็นเรื่องปกติครับผม ให้น้องไปฉีดวัคซีนดีแล้วครับผม ให้เจ้าอาจารย์ปักครับอาจารย์ปักสายโหดทำการแทนครับผม นี่ฮะ ปัญหาและอุปสรรคหน้างานผมว่ามีทุกบ่อครับผมเนาะ ถ้าไม่เจอดินแข็งดินดานก็เจอน้ำครับผม มีแค่นี้แหละครับขุดโคกหนองนา แล้วก็บริบทพื้นที่ครับผมบางทีที่แคบโยนดินยาก มีหมดครับ บางทีเจอบ่อกว้างบ่อใหญ่โอ้โหสารพัดปัญหาครับ เล่าไม่หมดครับปัญหาเยอะเหลือเกินเนาะ แต่คลิปนี้ให้มาดูฝีมือแล้วก็ความเร็วความ control เร็วฝีมือของอาจารย์เจตครับอาจารย์เจตเรซซิ่งครับผมเนาะ เมื่อกี้ก็ไปอยู่ที่อาจารย์ปอน โทร12มาครับ มาได้มาหาดูอาจารย์เจตนี่แหละครับแล้วช่วงบ่ายก็ได้กลับมาครับ วันนี้วนไปวนมาเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่เฝ้าแต่บ่อครับผม อยากให้จบครับเพราะว่าหนึ่งคือพวกเราทำงานแล้วช่วงนี้มันมีแต่ฝนครับ ผมอยากให้จบให้รีบออกครับตรงนี้มันจะได้จบครับ งานก็เหลือค้างเยอะแยะเลยครับผมกับโคกนาโมเดลของพวกเรา งานเหลือเยอะมากเลยครับ เราต้องเร่งทำครับผม เนาะเพราะว่าปีนี้ก็จะจบปีหน้าก็จะมีใหม่แล้วครับผม ปี65ได้ข่าวว่าโคกหนองนาโมเดลนี่คือมาเยอะมากครับ พวกเราก็ต้องเร่งทำงานปี64ให้ปิดให้ได้ครับเนาะเพื่อจะได้พักผ่อนก่อนครับเนาะ แต่ก็ไม่แน่ครับเนี่ย ของพวกเราก็จะมีโครงการงานเทศบาลครับหลากหลายพื้นตัวครับพอดี ได้ข่าวแล้วก็ได้ โอกาสจากท่าน นายกบอกว่าจะให้เราขุดดินครับเนาะ ขุดสระ ของเทศบาลครับ โอ้ก็คือว่าขอบคุณท่านมากๆครับที่ ให้ความอนุเคราะห์กับทีมงานของพวกเราครับผมสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับ ตอนนี้งานเราทำงานโคกหนองนาอยู่ก็พยายามเร่งให้เยอะที่สุดครับให้เร็วที่สุดครับผม เนาะ บ่อนี้ชั้นล่างมันความลาดเอียง 45 องศาครับ จริงๆ ถ้ามองถ้ารูปแบบตามความเป็นจริงเนี่ยคือ มันเป็นอย่างนี้ครับ เอียงเข้าไปแล้วก็ไปจุดสุดท้ายบ่อคือจะเล็กมากครับ แต่บางทีพวกเราจะขุดเกินกันส่วนมากซะส่วนมากครับ นี่ฮะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเนาะ นี่ฮะ อย่างที่เห็นนะครับ ความลาดเอียง 45 องศาครับ จะออกมารูปนี้นะครับ เพราะบ่อยิ่งหยักมากเท่าไหร่ครับ ก็ทำให้มันไม่ได้พื้นที่ข้างล่างเยอะครับผมเนาะ ถ้าทำบ่อสี่เหลี่ยมมันจะมีพื้นที่ในข้างล่างเยอะ แต่เมื่อใดที่ออกแบบมาเป็นรูปแบบแบบนี้ฮะ มันจะทำให้ความลาดเอียงอย่างมุมเนี้ย อย่างมุมนี้จะไปเจาะยังไงฮะ เจาะ 45 องศามันก็มาอย่างนี้ครับผมเนาะ มันก็เลยต้องทิ้งไว้อย่างนั้นครับ นี่ฮะ อย่างยกตัวอย่างเนาะ อย่างมุมนี้ครับ เว้าออกไปเฉยๆครับ เว้าเป็นเว้าออกไปเงี้ย ไม่สามารถที่จะเจาะให้ไว้ลงไปได้ เพราะว่ามันจะทิ้ง ถ้าเราเจาะลงไปลึกมันก็ตรงนี้ครับ มันจะไหนฮะ ไม่ได้ 2 เมตรอีกครับเนาะ มันก็ต้องทิ้งไว้เงี้ยครับผมเนี่ย นี่เลยคือบริบทของหน้างานและแต่ละแบบครับผมเนาะ เราแบบยังไงเราทำตามแบบอย่างนั้นครับเนาะ มียังไงทำอย่างนั้นครับผมเนาะ นี่ครับ อาจารย์ไม้สายลูกปะทะอาจารย์เจตครับ อาจารย์ไม้นี่ถือว่าประสบการณ์เหนือกว่าอาจารย์เจตอาจารย์ปอนะครับผม เพราะได้สัมผัสทุกบ่อครับ อาจารย์ใจได้อยู่จะเนียง อาจารย์ไม้ก็ได้มาด้วย อาจารย์ปอนไปอยู่หนองม่วง อาจารย์ไม้ก็ได้ไปด้วยครับ นี่ฮะผมก็เรียกว่า เป็นผู้จัดการเป็นพ่อบ้านทั้งหมดครับ ที่ตามเก็บงานให้พวกเรา คลิปนี้พามาดูชั้นที่2บ่อที่2ของพวกเราทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาหน่วยที่1ครับ จบแบบสบายๆครับผมเนาะจบแบบรวดเร็วทันใจมากครับ กับผลงานของพวกเรา กับฝีมือคนทนของอาจารย์เจเรซซิ่งครับผมเนาะ ฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยนะครับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับเนาะ คลิปนี้อาจจะพูดมากไปหน่อยครับเนาะก็ ขอโทษขออภัยเพราะเล่าเรื่อยเปื่อยไปครับเนาะ ฝากผลงานของพวกเราด้วยครับเนาะทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับกด Subscribe ครับผมเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ คลิปใหม่มาทุกวันแน่นอนครับผมช่วงนี้ทำคลิปทุกวันครับผมเนาะ ช่วงว่างก็จะถ่ายทำคลิปทุกวันครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ